โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจ้า เป็นอะไรเนี่ย เห็นเล่นๆหยุดๆมาสักพักแล้ว
ก็หามุมบังรอยสิวอยู่เนี่ย
เออว่ะ นี่เต็มเลยอ่ะ
อืมแล้วตัวเองไม่มีเลยบีบซะดีไหมเนี่ยฮะ
ใจเย็นก็แต่งหน้าทุกวันนะมันก็ต้องขึ้นเป็นธรรมดา
เฮ้ยหรือว่า เราจะลองมาร์คสิบสี่วันตามสูตร Leader ดีไหมเผื่อรอยสิวจะหาย
เฮ้ยมีของดีแล้วกั๊กเหรอเอามานี่เลย
อันนี้มันใช้สำหรับรอยสิว
งกเนาะ งั้นนี่เลยสำหรับเป็นสิวเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้มาร์กปุ๊บหลับตื่นมาสิวแห้งเลย
รู้แล้วจะถามทำไมจะมากวนทำไมเนี่ย
เอารู้ดีกว่านี้อีกจะบอกไว้ให้นี่ เขามีสี่สูตรใหม่ ตัวนี้เนี่ยลดอาการระคายเคืองตัวนี้ปรับสมดุลผิวแล้วตัวนี้ฟื้นฟูผิวอีก สร้างผิวใหม่
ถ้าจะรู้ดีขนาดนี้ อีกสิบสี่วันมาวัดกันว่าล่ะว่าใครผิวดีกว่ากัน
อันก็มาเด็กคร
มาเดี๋ยวครัับ
บ
เล่นๆมันละ
อ๋อ เป็นอะไรเขาวะเนี่ยงง เออไปมาร์กสิวดีกว่า สำหรับใครที่อยู่ทีม Daddy นะครับอีกสองวันเนี่ย standby รอเลยครับไปเล่นกิจกรรม Leader Clinic ที่ Twitter Idea Matter กัน อีกสิบสี่วันเนี่ยสิวหายแน่สำหรับใครที่เป็นสิวเหมือนผมนะครับต้องไปหามาลองแล้วที่วัตสันเนี่ยตอนนี้เขาจัดโปรพิเศษด้วยหกสิบเก้าหรือสี่สิบเก้าเท่านั้นเองครับถึงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วคุณจะหน้าใส